Time to pull the drop tops out. Summer nights, it's a vibe, yeah. We've been keeping it in the house. Netflix and chillin', I GDMN, yeah. Didn't wanna share my love till I found someone I'm sure of. Young enough.
Hi ทุกคน welcome back to channel ของpimwa นะคะ วันนี้จะมาแจก makeup tutorial ที่ทุกคนขอกันมาเยอะมาก เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมpimwaแบบว่าเปลี่ยนวิธีการแต่งหน้าของตัวเอง แล้วแบบมีคนน่าจะสังเกตค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ขอมาในช่องว่าแบบเออทำ makeup tutorial ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ทำเพราะว่าไม่น่าจะมีใครดู <laughs> แต่ว่าคนขอมาเยอะจริงๆอ่ะก็เลยแบบเอออยากทำให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็วันนี้อยากจะมาแบบอัปเดตชีวิตเล็กๆน้อยๆด้วย เพราะว่าหายไปนานมากอะแล้วก็รู้สึกว่ามีเรื่องที่อยากจะแบบเล่าให้ทุกคนฟังค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะแบบอัปเดตชีวิตคร่าวๆไปด้วยกันด้วยนะตื่นเต้นอะไม่ได้อัดคลิปนานเขิน <laughs> ช่วงเนี้ยpimwaไปให้เพื่อนที่เป็นช่างแต่งหน้านะคะเขาสอนแต่งหน้าใช่ไหมก็เลยแบบมี tips and tricks นะคะค่อนข้างที่จะเยอะที่มันเปลี่ยนไปในการแต่งหน้าของตัวเองนะรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆแล้วคิดว่าน่าจะแบบไม่ได้มีใครมานั่งอธิบายอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคะ ก็เลยอยากจะมานั่งเมาท์มอยกัน อย่างแรกที่จะทาคือครีมกันแดดนั่นเองนะคะ อันนี้ของ CANMAKE Mermaid Skin Gel UV มันแบบเป็น makeup base ที่ดีมากทุกคน เพราะว่าสีผิวมันโอเค แล้วก็เวลาแต่งหน้ามันไม่ได้เยิ้ม แล้วก็เครื่องสำอาง แล้วก็foundation ของเรามันติดดีโดยที่มันแบบไม่ลอกออกมาราบเป็นขุยนะคะpimwaจะเป็นคนทากันแดดค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าออกแดดบ่อยมาก แล้วก็ห้องpimwaที่บ้านมันเป็นห้องกระจกอะมันก็ไม่ได้กันแดดนะทุกคน จะต้องทาครีมกันแดดนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นหน้ามันก็จะดำนะคะ อ่ะรอให้มันซึมเข้าผิวนิดนึงมันก็จะเป็นอย่างนี้ ธรรมชาติมากจริง ๆ แบบใครที่ไม่อยากแต่งหน้าตื่นมา แล้วแบบประมาณเนี้ยผิวมันก็ดูแบบโอเคขึ้นแล้วว่าทาไปออกกำลังกายก็ได้ มาต่อที่งานผิวนะคะ cushion ช่วงนี้อินอยู่ 2 อัน จะใช้สลับกันตลอดคือของ TIRTIR Mask Fit Red Cushion pimwa ใช้สี 24 N Latte นะคะ บอกแจ้งให้ทราบแต่วันนี้จะใช้อันนี้ <laughs> เอออันนี้คือ Skintific สี 03 Petal เวลาเราทา cushion ใช่ไหม เราก็จะกดเข้าไป แต่พอจะไม่แปะบนหน้าเลยทุกคน มีบน sponge แล้วก็เอามาเกลี่ยอย่างนี้ก่อน จะเป็นอย่างนี้ดูดิ สีผิวpimwaเดะเลยทุกคน แล้วมันปิดมากดูดิ เรื่องที่อยากอัปเดตเรื่องแรกนะคะ คือ เป็นเรื่องหนักใจนิดนึง คือช่วงนี้pimwa กลับมาเป็น panic แล้วทุกคน เออpimwaเคยเป็น panic ก่อนไปเกาหลีหรืออะไรเวนั้นมั้งที่แบบเป็นหนักๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลังจากนั้นอ่ะก็คือไปหาหมอนะคะ แล้วก็มีอาการที่ดีขึ้นมาตลอด แต่ว่าล่าสุดแบบเหมือนเพิ่งกลับมาเป็นนะเรารู้สึกแย่มากทุกคน คือรู้สึกก็เหมือนมันเป็นความล้มเหลวของตัวเองที่มันแบบ relapse กลับมานะคะ คือpimwaคิดว่าตัวเองหายแล้วมาตลอด ไม่ได้หายหรอกแต่หมายถึงแบบจัดการมันค่อนข้างดีได้แล้วมาตลอดอะไรเงี้ย แต่ว่าสัก2-3อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ไม่ได้ลงคลิปนี่แหละ รู้สึกว่า mental health ตัวเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นจากเพราะว่าเราเหนื่อยพักผ่อนน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอแบบลองนอนให้ครบก็แล้วอะไรก็แล้ว แบบมันมีวันหนึ่งอะของอาทิตย์ที่แล้วอะที่อยู่ๆแบบว่าตื่นมาแล้วก็ต้องทำงานใช่ปะแล้วมัน panic อะไรก็ไม่รู้เว้ย แล้วแบบอยู่ๆก็คือมือชาขาชาไปเลย แล้วแบบหายใจไม่ออกแบบ อย่างนี้เลยอะแบบเหมือนจะขาดอากาศตายอะทุกคนซึ่งแบบไม่เคยเป็นมาก่อนขนาดนี้นะคะคือแบบกลัวมากทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับสิ่งนี้ยังไงดีนะคะก็เลยอันนั้นมันน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าร่างกายเรามันอาจจะเครียดหรือเราเองอาจจะเครียดไม่รู้ตัวหรืออะไรก็ตามอะนะที่มันทำให้เกิดอาการ panic นั้น <sighs> ก็เลยช่วงนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่pimwa น่าจะ work on ว่าแบบเดี๋ยวอาจจะต้องไปหาหมอแล้วก็ดูว่าเราจะสามารถที่จะจัดการกับมันได้ยังไงบ้างนะอ่ะ cushion ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแปะๆคอลงไปด้วยนิดนึง เดี๋ยวเราจะลงคอนซีลเลอร์ต่อนะคะคือจริงๆที่pimwa แบบว่าอยากมาเล่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่อะไรหรอกเรารู้สึกว่าเราเหงามากเลยเว้ยเราเลยแบบอยากที่จะมา open กับทุกคนเพราะรู้สึกว่ามันอาจจะมีคนที่แบบอยู่ใน journey เดียวกันหรือแบบอาจจะเจอสิ่งคล้ายๆกันแล้วแบบไม่มีใครคุยด้วยหรือไม่แบบรู้สึกว่าเราห่วยแตกปะวะอะไรเงี้ยคือพิมวารู้สึกเลยเว้ยว่าแบบว่าทำไมคนอื่นเขาถึงใช้ชีวิตได้อย่างปกติแล้วเราถึงเป็นแบบนี้แบบมันรู้สึกห่วยแตกมากๆที่แค่แบบขึ้นมาทำอะไรง่ายๆในชีวิตประจำวันก็แบบเหนื่อยแล้วอะหรือแบบ panic กับเรื่องที่มันดูปัญญาอ่อนมากๆในสายตาคนอื่นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันแค่สภาพจิตใจเรามันไม่ได้โอเคนะคะก็เป็นสิ่งที่pimwa คิดว่าก็ไม่เป็นไรอะ it's okay อะมันก็รู้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาหมอมันก็คงไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนห่วยแตกหรืออะไรเท่าไหร่อะนะเราก็แค่อาจจะเป็นคนที่ป่วยพี่ว่าจะทา corrector ก่อนนะคะซึ่งอันนี้คือ Match Stick ของ Fenty Beauty สี Pumpkin 04 นั่นเองนะมันจะเป็นอย่างนี้ซึ่งสภาพซกมกมากๆพี่วาก็จะแตะใส่นิ้วอย่างนี้นะคะแล้วก็เอามาแถบๆที่ใต้ตาการที่เราใช้สีแบบนี้มันก็จะทำให้ใต้ตาของเราที่มันดำสุดๆนะคะโอเคขึ้นมาหน่อยไม่ได้ทาให้มันส้มมากนะเอาให้มันแบบพอประมาณนะทุกคนบางๆนะคะบางๆหลังจากที่ลง corrector ไปเสร็จเรียบร้อยพี่วาก็จะลงคอนซีลเลอร์นะช่วงนี้ใช้ของ Hourglass พี่วาใช้สี Beach นะคะ BEECH มันจะเป็นแบบเนื้อ liquid ใช่ไหมแล้วก็วิธีทา eyeliner เอ้ย eyeliner อะไรวะคอนซีลเลอร์ของพิมวาพิมวาไม่ได้ทาเยอะพิมวาจะทาบนหัวตาตรงนี้ปาดลงไปก่อน เดี๋ยวเราจะใช้ brush หัวแบบเนี้ยมีความ dense dense หน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวแน่นอย่างนี้นิดนึงอะเราก็จะไม่ถูนะทุกคน ก่อนหน้านี้พี่ว่าจะลงด้วย sponge แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาลงด้วย brush แล้วรู้สึกว่า coverage มันดีกว่า แล้วก็มันทำให้แบบแน่นกว่านะคะทุกคน เราจะกดแบบนี้ เราจะไม่ลากแบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันเละเทะไปหมดนะคะ ก็จะกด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 ไป มันทำให้แบบ finish ที่ออกมามันดูแบบมันปิดได้แน่นเห็นปะแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ natural นะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ มันก็จะเนียนกริบเนียนกริบ ตัวคอนซีลเลอร์ใต้ตาพิมวาจะไม่ได้ทาเยอะมากเลย คือแต่ก่อนอะเราจะแบบโอ้โหปาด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 เป็นสามเหลี่ยมอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วก็กบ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 ให้มันดูแบบปิดมิดหนามากอะไรเงี้ย แต่ว่ารู้สึกว่ามันทำให้หน้ามันดูแบนไปหน่อยอะคือเพื่อนพิมวาที่เขาเป็นช่างแต่งหน้าเขาบอกว่าเวลาเขาทำให้ editorial อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือเขาจะไม่ได้กบหมด เพราะว่าไม่งั้นอะมันดูไม่ธรรมชาติอะการที่มันมีใต้ตานิดนึงแบบไม่ได้กบให้มันกริบขนาดนั้นอะมันทำให้หน้าเรามันดูแบบธรรมชาติและมีมิติมากขึ้นนะคะ ในส่วนของรอยต่างๆพิมวาจะใช้ brush หัวที่มันเป็นแบนๆแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะจิ้มคอนซีลเลอร์ที่มันมีความหนาขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้คือ Kevyn Aucoin สี SX10 นั่นเองนะคะ คืออันนี้pimwa สั่งมาจากอเมริกาเด้อ มันจะเป็นอย่างนี้ข้างใน เราก็จะเอานิ้วนี่แหละ tap ออกมา แล้วเอามาปาดตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันหนามากทุกคน คือมันต้อง blend ก่อน แล้วก็ค่อยใช้ brush ของเราเนี่ยแบบ tap สองด้านให้มันติดขึ้นมานะ แล้วใครมีรอยอะไรก็เนี่ยใครมีแบบตรงคางหรืออะไรที่สีไม่เท่ากัน มีสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กดๆไปนิ้วประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเซตหน้านั่นเองนะคะ pimwa จะใช้ translucent powder สี translucent honey ดีมากทุกคนใครผิวเหลืองอะคนมีอย่างแรง อันนี้มันจะออกมาแบบสีแบบนวลๆสำหรับคนที่แบบผิวสีกลางๆแบบพิมวานะคะน่าจะเหมาะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ยเซตด้วยแปรงนะ แล้วก็ tap ขึ้นมาแล้วก็วนๆหน่อย แล้วก็เอาแบบ tap ออกให้เยอะที่สุด แล้วเดี๋ยวเราจะเซตใต้ตากัน คือใต้ตาถ้าเกิดเราเซตแป้งหนาเกินมันจะ crease นะ ก็เดี๋ยวจะเอาแปรงหัวนุ่มๆฟูๆนะคะ เซตไปค่ะ แล้วก็แตะไปเบาๆทุกอย่างต้องเบามือมาก เพราะว่าเราเอาแบบธรรมชาติ ฮึบ คือช่วงนี้มันร้อนด้วยทุกคน ถ้าเกิดเราแต่งหนาเกินอะมันก็จะไหลและ crease นะคะ ก็จะทำทุกอย่างให้มันบางๆเข้าไว้ มันก็จะดูธรรมชาตินั่นเองนะ เนื่องจากขี้เกียจนะคะ ที่เหลือของหน้าเดี๋ยวจะใช้แป้ง blush ที่มีอยู่ แตะแป้งหนึ่งจะเซตแบบเบามากๆ แก้มนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะปัด blush นั่นเองนะคะ อยากให้มันแบบ blend ได้นิดนึง เสร็จปุ๊บเราก็จะเขียนคิ้วก่อนแล้วกัน คือปกติpimwa จะเขียนตาก่อน แต่ว่ามองในกล้องแล้วมันโล้นอะ <laughs> เดี๋ยวจะเขียนด้วย IM นะคะ Sand Palette ซึ่งแบบใกล้สิ้นแล้วอะเดี๋ยวจะจิ้มสีบนนี้กับข้างล่างนี้ผสมกัน เวลาเขียนอะคิ้วpimwa จะแค่ปัดให้มันแบบ natural อะทุกคน ก็คือให้มันดูมี shape นิดนึง อยากได้ให้มันดูแบบธรรมชาติอะแค่นี้พอ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปัดมาสคาร่าคิ้วนะ ให้มันดูแบบฟุ้งๆ คิ้วฟุ้งๆ สวยๆ เหมือนเกาหลีนิดนึง ทีเนี้ยถ้าอยากให้หน้ามันดู soft ลงอะเดี๋ยวเราจะต้องปัดคิ้วกันทุกคน เดี๋ยวจะใช้น้องคนนี้ปัดคิ้วนะคะ Heavy Rotation Coloring Eyebrow สี 06 เวลาปัดคิ้วอะทุกคน มันจะต้องแบบมือเบามาก ย้อมๆไป เพื่อนช่างแต่งหน้าสอนมานะคะ แต่ว่าเวลาเราปัดอะจริงแล้วเราย้อนกลับมาอย่างเงี้ย มันจะ coat ได้ง่ายขึ้น แต่ต้องมือเบาๆนิดนึงแบบไม่ให้มันไปโดนผิวอะทุกคนpimwa แบบแตะแค่ให้มันโดนแค่ขนคิ้วนะคะ นี่ดูดิ คิ้วสีนี้ก็จะดูแบบอ่อนลง อันนี้มันก็จะแบบยังดำอยู่เห็นปะหน้ามันก็จะดูแบบมองๆก็หน่อย แต่ว่าตอนนี้เป็นสีอ่อนแล้วมันดูแบบละมุนขึ้น ปัดอีกด้านนึงเหมือนกันนะคะ โอเค คิ้วอ่อนแล้วทุกคนมันก็จะดูแบบหน้าละมุนขึ้นมานิดนึงนะคะ ดูแบบมีอะไร เดี๋ยวเรามาเขียนตากันเป็นสิ่งที่ภูมิใจนำเสนอที่สุดของคลิปนี้นะคะ คือคนถามเยอะมาก จริงๆวันนี้pimwa มีประมาณ 3 เรื่องในการที่จะอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะ หาช่องก่อนว่าเอาไปพูดตรงไหนดีวะ คือแบบพอเมาเรื่องเครื่องสำอางแล้วมันก็ไปเรื่อยเลยอะขั้นตอนแรกของการเขียนตาเดี๋ยวจะใช้ shimmer ของชูเอบุระนะคะ ที่มีอยู่นานมากแล้วอะแต่ว่าน้องไม่หมดสักที เทคนิคของ pimwa ช่วงนี้คือ pimwa จะไม่ใช้สีเยอะแล้ว คือแต่ก่อนอะคือจะใช้แบบอายแชโดว์หลายสีเยอะมาก แล้วก็ใช้เป็นสีเข้มนะคะ มันก็จะทำให้แบบมันไม่ละมุนอะทุกคน คือรู้สึกว่ามันถ้ามันลุคแบบไปงานหรืออะไรเงี้ยมันก็ได้แหละ แต่ว่าสำหรับ everyday pimwa รู้สึกว่าแบบเนี้ยมันทำให้ดูแบบ clean สะอาดแล้วก็ง่าย แล้วก็คนที่เป็นแบบใต้ตาภูมิแพ้แบบพิมวา มันจะทำให้ตาดูแบบไม่ได้เป็นภูมิแพ้หนักขนาดนั้น รู้สึกว่ามันช่วยมากๆ ก็จะทาแบบข้างล่างด้วยนะทุกคน เห็นปะว่าแบบมันดูตื่นขึ้นกว่าด้านเนี่ยที่ตาดูดำมากๆ คือ pimwa ช่วงนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่คุยกับเพื่อนค่อนข้างเยอะนะคะ คือเรื่องการเปรียบเทียบนั่นเอง จริง ๆ แล้วว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะหลาย ๆ ที่มันก็เป็นสิ่งที่เราบอกตัวเองอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อย productive แล้วค่อนข้าง toxic นิดนึงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นในหัว pimwa บ่อยมากๆ ก็เลยอยากจะมาแชร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ อยู่ๆ pimwa ก็ไปคุยกับเพื่อนมันก่อนว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบไม่เก่งอะ <laughs> ยิ่งเราเห็นคอนเทนต์ที่คนอื่นเขาสร้างอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดการเปรียบเทียบโดยที่เราไม่รู้ตัวคือการแค่ที่เราเข้าไปใน IG แล้วเราเห็นแบบสิ่งที่คนอื่นเขาทำออกมาเงี้ยมันทำให้เราแบบย้อนกลับมามองตัวเองว่าแล้วคอนเทนต์ที่เราทำอ่ะมันดีพอหรือยังอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะ ที่ pimwa แบบไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นนะคือยิ่งเราโตขึ้นใช่ไหมทุกคนเราก็จะเห็นโลกที่กว้างขึ้นใช่ไหมแล้วก็มันทำให้เราอ่ะรู้สึกว่ามันมีคนที่เก่งกว่าเราเยอะมากๆ นอกเหนือจากแวดวงที่เราอยู่อ่ะ pimwa แบบมีความคิดหนึ่งที่มันแบบ toxic มากๆทุกคนที่มันผุดขึ้นมาที่แล้วเราไปงงแงกับเพื่อนมานะคะ คือ pimwa รู้สึกว่าไม่รู้จะทำคอนเทนต์ทำไมในเมื่อจริงๆแล้วมันมีคนที่ทำได้ดีกว่าเราเยอะมากๆ เราไม่รู้ว่าคอนเทนต์ที่เราปล่อยออกไปมันจะมีความสละสำคัญกับคนอื่นมากน้อยแค่ไหน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบโหวงเหวงในจิตใจเบาๆนะคะ ช่วงนี้สุขภาพจิตไม่ค่อยดี แล้วก็เลยไปร้องห่มร้องไห้กับเพื่อนมาช่วงนึงนะคะแล้วเพื่อนพิมพ์มาพิมพ์กลับมาหาตอนที่โทรกันเสร็จแล้วอะแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างเปลี่ยนความคิดและเตือนสติเราได้ดีมากก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะมันบอกว่าสุดท้ายมึงแค่ต้องยอมรับว่ามึงเก่งแค่ไหน แล้วก็มีคนอีกเป็นล้านๆที่เก่งกว่าเรา เด็กกว่ามึง พร้อมกว่ามึง มีโอกาสดีกว่ามึง มึงจะพบว่ามึงมีคุณค่าในตัวเองก็ต่อเมื่อมึงมองแคบลงมาอีกเฉพาะในที่ที่มึงอยู่ และสิ่งที่มึงทำมันพามึงมาถึงแค่ไหน คือ pimwa พอแบบอ่านอย่างนี้แล้วรู้สึกก็แบบบางทีแบบเหมือนเราโฟกัสในภาพมุมมองที่กว้างมากๆอะที่แบบในโลกเนี้ยมันมีคนเป็นร้อยเป็นล้านที่เขาแบบอาจจะมีความพร้อมกว่าเราเหมือนที่เพื่อนบอกใช่ไหมหรือมีสถานการณ์ที่แบบว่าเอื้อให้แบบสิ่งที่เขาผลิตออกมาเป็นสิ่งที่เราอยากทำให้ได้แต่แบบเราไม่ได้เพียบพร้อมพออะไรเงี้ยเวลาเราไปเปรียบเทียบในสิ่งที่ไม่ได้อยู่บนมาตรฐานแห่งความเป็นจริงเท่าไหร่นะมันก็มีแต่จะบั่นทอนความมั่นใจของเราลง พอ pimwa แบบคุยกับเพื่อนแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราคิดแบบเนี้ยมันก็ช่วยให้เราแบบว่าก้าวข้ามผ่านตรงนี้ให้ได้ง่ายขึ้น ไม่รู้มันจะแบบช่วยทุกคนได้มากน้อยแค่ไหนหรือใครที่แบบเจอปัญหานี้อยู่แต่แบบสำหรับ pimwa รู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรารู้สึกว่าช่วยเราได้มากๆกับคำพูดแบบเนี้ยแล้วก็อยากจะมาแชร์ต่อนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ <laughs> น่าจะต้อง work on ช่วงนี้นะคะ โอเค ทุกคนพร้อมจะเขียนตากันหรือยัง หลังจากที่เราลง อายแชโดว์สีเดียวไปเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเราก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนเต้าหู้เลย เราจะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้pimwa ใช้ของ Happy Sunday นะ สีแบบนี้ที่มัน matte matte นิดนึงทุกคนลองหาอะไรที่มันสีแบบประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราจะใช้อายแชโดว์ของเราเนี่ยเป็นการ guide liner ของเรานะ ปกติเวลาทาอายไลเนอร์แต่ก่อนอะข้อผิดพลาดของ pimwa คือว่าจะถมเลยทุกคน คือ pimwa จะไม่ได้ทาแบบตามรอยพับอะ pimwa จะทาไปเลยตามหางตาข้างล่างของเราตรงนี้วึบขึ้นไปงี้แล้วค่อยตีกลับลงมา แต่ makeup artist เพื่อน pimwa มันแบบด่าอย่างแรงนะคะ ว่าแบบมึงเขียนอะไรของมึง ถ้าเกิดเราอยากให้มันดูแบบเกาหลีขึ้น หรือแบบอยากให้มันดูละมุนขึ้นนะคะ เราทาไปให้มันขนานกับชั้นตาข้างบนของเรานะ ซึ่งคนที่เป็นตาแบบตาตกแบบ pimwa ทำแบบนี้มันจะดีมาก คือแทนที่เราจะเขียนขึ้นเราจะเขียนไปตรงๆนะคะ ทุกคนมันก็จะ feel แบบ puppy eye ดูแบบเหมือนน้องวอนยองอะไรอย่างงี้ เราจะทาให้มันบางมากๆ ตรงแค่ขอบขนตาตรงนี้เห็นปะ pimwa ทาบางมาก แล้วเราก็จะเขียนต่อจากตรงนี้นะคะ ทุกคน ต่อมาตรงๆ เขียนมาตรงๆแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ข้างล่างตรงนี้มันเยอะนิดนึงเราก็จะตอนนี้มันจะยังดูแปลกอยู่อย่าเพิ่งตกใจ ทีนี้พอเราได้ไกด์แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะใช้ liner ที่เป็นดินสอนะคะ เขียนทับลงไปอีกทีที่สีเข้มกว่าเดิมนิดนึง pimwa ใช้ของ Deja Vu Lasting Liner ดีมาก อันนี้คือแบบทาไปไหนก็คือไม่เคยหลุดนะคะ รู้สึกว่าหลังๆมาใช้พวก pencil liner แล้วมันดูธรรมชาติกว่า ก็เลยชอบกว่านะเขียนนี้ก็ลากไปเบาๆพอนี่เห็นไหม trick ของมันอะคือตรงเนี้ยมันต้องมีที่ทุกคนเก็บระหว่างตรงนี้ มันต้องมีที่ขึ้นมานะคะ เพื่อที่ให้มันดูแบบตาธรรมชาติขึ้น ถ้าอันนี้เห็นปะว่ามันหนาไปอะเราก็เอามือเขี่ยนิดนึงอ่ะทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันแปลกๆนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าให้ทำยังไงนะ มันจะมี trick ของมันอยู่ คือตอนนี้มันมีเส้นเดียวมันเลยแปลกทุกคน แต่ trick นะคะ คือเดี๋ยวเราจะเขียนอายไลเนอร์อีก 3 เส้น <laughs> เดี๋ยว pimwa จะใช้สีจาก palette เดิมนะคะ ซึ่งก็คือสี Perfect Toast อันนี้ชูวีบเดี๋ยวเราจะเขียนอายไลเนอร์และชั้นตาปลอมขึ้นมานะทุกคน อันดับแรกนะคะ คือตรงเนี้ยมันมีสามเหลี่ยมอยู่ใช่ไหมเราก็จะ blend ตรงนี้ชิดขอบตานะคะ นี่คือเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 นะคะ เราจะเขียนข้างบนเหมือนเราต่อตาตรงนี้เราออกมา ให้ขนานกับอายไลเนอร์ของเรา มันนิดมากอะคือมันแทบจะไม่มีใครเห็นด้วยซ้ำ นี่มันก็จะชั้นตามก็จะดูยาวขึ้นเห็นปะอันที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อ dolly eye ของเรา ซึ่ง pimwa เห็นหลายๆคนเขาเขียน dolly eye แบบอย่างนี้ แล้วค่อยเขียนข้างล่าง มันใหญ่ไปแก คือปกติเวลาเขียนนะตรงรอยพับใต้ตาเราตรงนี้เลยอะเราจะเขียนตรงนั้นเลยเว้ย นี่ แล้วก็คนส่วนใหญ่จะหยุดแค่นี้ แต่เนื่องจากเราเขียนอายไลเนอร์ยาวมากนะคะ เราก็จะบางๆพอนะ เขียนออกมาอีกให้มันขนานกับทุกอย่าง เห็นปะว่าตาเราอ่ะมันก็จะดูแบบไม่แปลกแล้วทุกอย่างมันจะไปกับอายไลเนอร์นะคะ มันก็จะดูแบบอุ๊ยเกิดมาแล้วก็ตายาวเลย เดี๋ยวพอเราใส่ขนตาไปทุกอย่างมันจะเข้าที่ทุกคนใจเย็น อันนี้มันแปลกแต่อันนี้มันได้แหละ แปลกๆได้แหละ โอเค พอเราได้2ด้านแล้วนะคะ เราก็จะไม่จบแค่นี้ค่ะ pimwa เพิ่งได้อันนี้มาใหม่นะคะ เลิศมาก เพื่อนซื้อมาให้ มันเป็นแบบที่เขียน dolly eye ของ CanMake อะแล้วก็ตอนนี้เหงื่อได้ออกที่จมูกเราเป็นจำนวนล้านเม็ดแล้วนะคะ เพราะว่าร้อนมากมันร้อนงี้วะ มาเขียน dolly eye กันเถอะนะ อันนี้คือ item dolly eye อันใหม่ มันจะมีสีน้ำตาลตรงนี้เห็นปะตรงกลางเนี่ยเราจะจิ้มน้องน้ำตาลตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะซ้ำมาอีกรอบหนึ่งซ้ำไอ้ dolly eye ที่เราเขียนไปอะแค่ข้างล่าง มันจะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงทุกคน ซึ่ง pimwa แบบชอบทาไปสองสีแล้วดูมีมิติ แล้วเราก็จะเอาสีอ่อนนี้นะคะ ผสมกันนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยทาลงไปตรงกลางตรง dolly eye เนี่ยขอแค่ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาสีที่เป็น shimmer ข้างบนนะคะ ทาไปแค่ตรงกลางตาทั้งบนและล่าง สีนี้นะ บนนี้ บนนี้ จุดเดียวทุกคนนิดเดียวแมป พอกับข้างบนตรงนี้แมปเห็นปะมันก็จะแบบ อุ๊ยประกายไอดอลเดี๋ยวเราจะมาดัดขนตาก่อนแล้วเราทามาสคาร่า trick ในการดัดขนตานะคะ pimwa เห็นหลายๆคนดัดใช่ไหมรวมถึงเพื่อน pimwa ด้วยเราชอบดึงลงอย่างเงี้ยขนตามันไม่สวยพี่สาวก็ดัดเข้าไปให้ชี้ขนตา แล้วปัดขึ้นนิดนึงอะอย่างเงี้ยแค่ตรงหัวตาแล้วก็เอียงเข้านิดนึงมันจะแบบขนตามันจะแผ่สวยอะทุกคน เวลาดัดขนตาก็คือแบบเอากระจกไว้ข้างล่างแล้วก็มองลงก็ได้มันก็จะง่าย เสร็จแล้วเราก็จะทามาสคาร่านะคะไม่มีอะไรทาไปเลย ก็แบบ wiggle wiggle ขึ้นไปอย่างนี้ แต่อันเนี้ย pimwa ชอบที่ว่าเหมือนของ Maybelline เคยใช้ 2 อัน รู้สึกว่ามันจับช่อง่ายดี แล้วก็กันน้ำโคตร เคยแบบทาไปคอนหลายคอนมากเรารู้สึกว่าแม้ฉันจะร้องไห้หรือเหงื่อจะออกขนาดไหนเงาก็ยังอยู่ มีขนตาบนก็ต้องมีขนตาล่างนะคะ ก็เอาเกลี่ยไปทุกคน pimwa จะแบบใช้ปลายแปรงอะนะ เกลี่ยๆไปอย่างงี้ มันก็จะแบบ จับเป็นช่อกันสวยงามนะคะ เราก็จะได้ตาแบบนี้มานะทุกคน มันก็จะดูแบบหน้าเปลี่ยนสุดๆ หางตายาวเหมือนไอดอลเกาหลีนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะ การปัด blush นั่นเองนะ อันนี้มันจะทำให้หน้าของเรามันดูมีสีสันขึ้นมาหน่อย pimwa จะใช้ของ CanMake นะคะ CanMake Tokyo อันนี้ เทคนิคการปัด blush ที่เปลี่ยนไปของ pimwa ตอนนี้คือ แต่ก่อนเราจะซุบๆๆมาแบบเต็มทั้งหน้านะทุกคน ซึ่งบางทีมันลงมาต่ำเกินไปมันทำให้หน้าดูตกนิดนึงนะคะ แต่ว่าเพื่อน pimwa มันสอนมาบอกว่าให้หา center คือสมมติอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะให้หาจุดตรงกลางคือแถวนี้ใช่ปะแล้วก็จุ่มลงไป แมปแมปแมปแล้วก็ค่อยปัดออก เราจะปัดไม่ให้เกินช่องเนี้ย คือห้ามต่ำกว่าจมูก แล้วก็ไม่ให้เกินหางตานะคะ ซึ่งเราปัดตายาวนิดนึงแล้วก็ปัดออกไปนิดนึงก็ได้ แล้วก็ blush ปัดสีเดียวไม่ได้นะคะ pimwa รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีมิติ อันนี้มันก็จะมีสีเข้ามาเราเห็นป่ะ แต่ว่าอยากให้มันชัดกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวจะใช้ Hourglass สี Sublime Flush นั่นเองนะคะ กดไปที่เดิมเงียบมันก็จะทำให้มันดูมิติมากขึ้นนี่เอาแบบสันจมูกด้วยนิดนึง มันจะได้ดูแบบเขินๆ เยี่ยน่ารัก ไฮไลท์หน้านะคะ pimwa จะใช้สีเดียวกับที่อยู่ในตลับ blush ของเราเมื่อกี้นี้ แล้วก็วนไปนิดเดียวพอ จมูกด้วย แปะปลายจมูกตรงสันนิดนึง แล้วก็เอานิ้วก้อยนะคะ ตรงนี้ ก็แปะไปหัวตา ให้หัวตาดูเปิดนั่นเอง อีกที่หนึ่งคือตรงปากนะคะแต่เดี๋ยวปากเดี๋ยวเราจะมาทำหลายอย่างกับมันนิดนึง เดี๋ยวจะสอนเขียนลิปนะคะ อ่ะ ซูมเข้ามาหาปากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ contour ลิปกันก่อน ซึ่งเป็น step ที่ pimwa เพิ่งมาทำหลังๆก็รู้สึกว่ามันทำให้ปากเราดูอิ่มขึ้นดี palette เดิมที่เป็น palette contour นะคะ เดี๋ยวเราจะจิ้มสีนี้ แล้วก็ เราจะทาไปบนปากตรงนี้ แถวนี้แล้วก็สิ่งที่จะทำให้ดูเด็กลงนะคะทุกคนคือเดี๋ยวเราจะมา contour ตรงกลางตรงนี้กันเอาสีน้ำตาลเมื่อกี้แหละจิ้มไป ตรงกลางจะไม่จบแค่ตรงนั้นเรามีตรงนี้แบบเราต้องขอบปากเหมือนเราเว้นที่ตรงกลางสีขาวนิดนึงเห็นปะแล้วเรา contour ขึ้นมาจากเส้นนั้นนิดนึงนิดนึง มันทำให้ปากเราดูแบบเหมือนฉีดฟิลเลอร์ทุกคนโดยที่แบบไม่ทำอะไรเลยนะคะแค่ contour เฉยๆนี่นิดนึงใจเย็นมันจะดูแปลกๆก่อนตอนนี้มาสู่ขั้นตอนทาลิปนะคะทุกคน step สุดท้ายร้อนเวอร์อันแรกที่จะใช้ก็คือเป็น balm แบบนี้ balm ที่มีสีนะคะอันนี้ของ 4U2 สี Dewy Tint Balm นะคะ01สี Dewy Tint Balm Dewy Tint Balm สี01คาราเมลนั่นเองนะเดี๋ยวจะทาแบบกดๆไปแบบนี้นะคะมันธรรมชาติมากใครที่แบบเป็นโทนสีผิวประมาณเฮลมาที่ออกเหลืองๆหน่อยอย่างเงี้ยจะแนะนำให้ทาสีแบบออกแบบหม่นๆหน่อยหรือแบบอะไรที่มันออกแบบติดดูแบบชมพูที่ดูอิดๆนิดนึงอะไรเงี้ยเวลาเราทาลิปใช่ปะพี่ว่าจะทาแบบเลยไปเลยอะทุกคนข้างบนอะตรงเนี้ย แล้วก็ค่อยเอามือเกลี่ยเอามันก็จะดูแบบเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์มาแต่ว่าเปล่าทาลิปเฉยๆทีนี้เราจะเอาสีมาทาเพิ่มให้มันดูแบบ ombre นึงนะคะอันนี้คือของ Etude Fixing Tint 06 Soft Walnut นะคะทาตรงกลางนะทุกคน อย่างเงี้ย ดูดิสวยมากอะชอบมากหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ gloss น่าจะเป็น lip mask หรืออะไรสักอย่างอะแต่ว่า pimwa ใช้มาทาแบบเหมือนแทน gloss ตลอดรู้สึกว่ามัน work มากๆนะคะอันนี้คือของ Mediheal นั่นเอง pimwa เป็นชาวปากแตกเหมือนกันนะคะก็จะทาทับไปเลยเพราะว่า look ที่มันได้อะมัน feel ปากเยลลี่เหมือนเกาหลีเห็นปะแล้วมันแบบชุ่มชื้นมากทำให้ปากของเราไม่แตกดูดิปากจูบุมาก ขอตัวไปทำผมแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดู complete look กันนะคะ เสร็จแล้วทุกคน makeup look ของวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นพิกัดของทั้งหมดไว้ให้ด้านล่างนะเป็นลิงก์นะคะสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะแล้วก็ pimwa จะแบบมาอัปเดตเรื่อยๆนะทุกคนคือรู้สึกว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้มานั่งเมาส์อย่างนี้ไหมอันนี้น่าจะเป็นแบบครั้งแรกในรอบนานเหมือนกันที่แบบมานั่งเมาส์มอยอะไรแบบนี้รู้สึกว่าเป็นการระบายที่โล่งใจดีถ้าเกิดใครแบบว่ามีอะไรที่อยากจะพูดคุยกันก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะคะในส่วนของคลิปอื่นๆในอนาคตนะคะสามารถรอติดตามได้กดไลค์กด subscribe ไว้ให้ได้แล้วก็อย่าลืมติดตาม pimwa ทางโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยใครแต่งตามอย่าลืมแท็กมาใน Instagram ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะไป repost เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบาย